ครับ เสร็จแล้วครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาเตรียมเมล็ดทานตะวันครับ ที่เราจะเพาะต้นกล้าอ่อนนะครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ ล้างเมล็ดก่อนนะครับ ล้างประมาณสัก 3 4 5 น้ำนะครับ ให้เชื้อโรคมันออกก่อน ล้างเมล็ดดีๆครับ ล้างเอาเศษสิ่งสกปรกออกครับ เพื่อไม่ให้เมล็ดมันเสียครับ แช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ สำหรับเราแช่ไว้ทิ้งไว้ 1 คืนแล้วใช่ไหมครับ ให้ทำการเอาน้ำออกครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำออกแป๊บนึงครับ แล้วก็เราก็เอาใส่ผ้าครับ ไปอีก 8 ชั่วโมงครับ อบมันไว้ หมัก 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 แล้วก็ทำการเอาเมล็ด เนี่ยครับ หลังครบ 2 วันครับ เราได้ทำการเปิดที่เราทับไว้ครับ เดี๋ยวเราก็มาชิมนะครับ มันไม่ฝอยครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ทานตะวันของเราครับ อันนี้อายุครบ 5 วันครับ โอ้โห น่ากินมากเลยครับ อันนี้เราก็จะเตรียมทำกับข้าวนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้เป็นถาดใหญ่ครับ ถาดเล็กกำลังออกครับ ถาดเล็กกำลังทำการตัดครับ
เพื่อที่จะไปประกอบอาหารนะคะ
เพื่อที่ ตอนนี้กำลังโขลกพริกครับ กำลังจะทำยำ
เครื่องวันนี้นะคะ ก็จะมีหมูค่ะ หมูที่เราทำสุกแล้วนะคะ ที่เราคั่วสุกแล้วค่ะ เราก็จะรอให้เย็นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยำค่ะ น้ำยำอันนี้เราก็ใส่แค่มะนาวกระเทียมนะคะ ปรุงรสเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็จะมีนี่ผลิตผลของเราต้นทานตะวันอ่อนฝีมือ Dj noo ค่ะจ้ะก็จะมีปลาแซลมอนค่ะ วันนี้จะเป็นยำทานตะวันอ่อนใส่ปลาแซลมอน เย้เย้เย้
แค่นี้พูดได้ไหม
หรือว่าจะเอาใส่หมดละ
กลัวมันแซลมอนอยู่ เสร็จแล้วครับ เมนูของเรา
เรียกภาษาบะปีค่ะ